วันสุดอลังแล้ววันละสองครังครับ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 ครครับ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 ครรัครัับครับครัครับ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 ครครับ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 ับคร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 ครัับคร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 ับคบรับับครัรับครั <laughs> you put my picture ah, huh? this machine no go wrong. <laughs> Why? The machine scared me. You oh, are a holy person ah. Uh. Uh, machine scared me. Oh ok. You see ah, this one is sprinkled like that. Now still have a lot of air inside. How to? How We can. Cannot. Cannot start. If your turn manual. I can and I can เมื่อกี้เทสไปแล้วนะครับเป็นสปริงเกอร์นะครับนี่เราเปิดบัวเบอร์ War. นี่เสียงไหมฮะตอนเทมนี้เราเทสไปแล้วนะฮะก็คืออุณหภูมิก็จะปกติด5 26 28นี่ถึง30แล้วนะครับมันจะร้อนมากนะครับ แล้วก็คีมิตตี้เมื่อกี้เเปิดสปริงเกิลคลิปที่แล้วนะครับก็ทุกอย่างทำได้หมดนะครับปิดนะครับแก้บงจอปุ่มไม่ล้วนะฮะกดโอเคเอาได้ดิบอเบอร์ Over, นะ Okay. Yeah. Yes. Then add all this dry one in uh, at the end of the hour. Same time, every second.